بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้ก็ มาพบกันอีกคาบหนึ่งในเรื่องของวิชา อุลูมกุรอานชั้น3ซานาวี ของพัฒนาการหญิง ก็เราก็พูดมาแล้วในเรื่องของฮุกมตัรจุมะอัลฮารฟียะห์ นะการแปล เป็นฮุรุฟก็คืออะไร เป็นคำต่อคำความหมายถอดออกมาเลยนั้นเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ อันนี้ครั้งก่อนที่เราพูดมาส่วนใหญ่จะไปพูดถึงฮุรฟียะห์ความจริงไม่ใช่นะ อัลฮารฟียะห์ นะถ้าไปตัวไหนที่เราผ่านมาแล้วที่อ่านฮุรฟียะห์นั่นก็เปลี่ยนเป็นฮารฟียะห์ นะฮารฟุนฮารฮุรูฟนะเป็นภาษา คนไทยทั่วๆไปฮารัฟนะก็คืออักษร แต่นี้ย้ำมันก็คืออะไรอะฮรุฟก็คือหลายฮุรุฟ อันนี้ที่เราพูดนี่หมายถึง เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจว่าไอ้ทำไมที่เขาแปลกันนั้นไม่ใช่ไงนั่นหมายถึงว่าอะไรถอดความหมายเฉยหมายถึงว่าแปลความหมายของคำคำหนึ่งให้ตรงมีความหมายเต็มร้อยเหมือนกับ คำอัลกุรอานอันนี้ทำไม่ได้ นะ ต่อมาตัวยีมอลิฟ บาแล้วก็ยีมนะอันนี้ภาษาเราใช้งั้นละ <coughs> ของเราก็ใช้อะไรกอขอคอ งอนะอันนั้น จะถามว่ายังไงอันนี้ก็ไปดูใน เขาใช้กันมาอย่างนี้เนี่ยอันนี้ลิบอาลิบายิมดานเขาก็ใช้อย่างนั้น ตัวยีมอันนัตตัรจุมะอัลฮารฟียะตะนะแท้จริงการแปล การถ่ายภาษาออกมาเป็น ฮารฟียะก็คือฮุรุฟหมายถึงคำต่อคำโดย ถอดความหมายทั้งหมดคำต่อคำนั้นลาบุดดะฟีฮิ จำเป็นลาบุดดะฟีฮาฟิตัรจุมะจำเป็นในเรื่องของการที่จะต้อง แปลนั้นมินมุรออาตจะต้องมีการระวังรักษาซูเราะห์อัสลียะฟีลัฟซิฮิ รูปเดิมของคำนะวะนัซมิฮิและการนะซัมนะซัมก็คือการจัดเรียงคำ นะมา อัลวะฟะพร้อมกับ ให้ได้มาถึงการครบถ้วนสมบูรณ์ บีกามาลีมาอานีฮีด้วยความสมบูรณ์ของ อะไรความหมายของ <coughs> ฮีกลับไปหา ลัฟนะหมายถึงว่า ถ้าเราจะแปลกันคำต่อคำก็หมายถึงว่าหนึ่ง อย่างที่ว่าอัลิฟลามอัลฮัมดุนะก็คือต้องเอาภาษาไทยนะไปตรงกับตรงนั้น ตรงกับคำนั้นจัดเรียงคำให้มันตรง นะมานาฮัมดูกับ ภาษาไทยเนี่ยนะฮัมดูเนี่ยมันมีความหมายเท่าไหร่อันมีมานาอะไรต่างๆเหล่านี้ นะต้อง เอาออกมาให้หมดตอนนี้เมื่อเอาออกมาให้หมดแล้วนี่ ก็จะ ต้องมีการบรรยายออกมาอีกนะ 4-5 หน้าไปนะแต่ถ้าหากว่าในภาษาอาหรับของเขานะอัลฮัมดุนี่เขาจึงเข้าใจได้เลยว่าอาลิฟลามตัวนั้นหมายถึงอะไรต่างๆเหล่านี้ นะการสรรเสริญนั้นแบ่งออกเป็นเท่าไหร่กี่มานาค่ะ อัลลอฮ์สรรเสริญพระองค์เองอัลลอฮ์สรรเสริญมนุษย์มนุษย์สรรเสริญมนุษย์ด้วยกันเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะ วะมะกอซิดิฮีและเจตนารมณ์ของคำแต่ละคำนั้น วัลอิฮาตะตุและจะต้องมีการครอบคลุมบิกามาลีมาในอัลกุรอานด้วยความหมายของ <coughs> ที่สมบูรณ์ของอัลกุรอาน วะมะกอซิดิฮีและเจตนารมณ์ ของอัลกุรอานนั้นเขาบอกทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั้นอัมรุนมุสตะฮีลุนเป็นเรื่องมุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ <coughs> นะ ลายุมกินเนี่ยอะฮัดินเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยแก่สำหรับคนหนึ่งอายุฮีตอ ในการที่จะให้ครอบคลุมบิกุลลีดาลาลาตินอัลกุรอานทุกนะข้อมูลบ่งชี้ของอัลกุรอาน หมายถึงว่าคำคำหนึ่งมีชี้อย่างนั้นมีความหมายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะไม่มีใครสามารถที่จะทำได้ถอดออกมาถ้าพอที่จะมีทำได้ก็คือต้องมีการแปลอธิบายอย่างนั้นอย่างนั้นมา เมื่ออธิบายมามันก็ไม่ใช่ตัรญุมา ฮารฟียะอีก ฮารฟียะมันคือแปลคำต่อคำเมื่อคำต่อคำเราจะให้นะไอ้คำคำหนึ่งให้มันไปตรงกับ อีกภาษาหนึ่ง ทั้งในด้านสำนวนโวหารทั้งในด้านการจัดเรียงคำก่อนคำหลังอะไรต่างๆเหล่านี้เขาบอกเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ วะ มานีฮิอัลอัสลียะตีนะและก็ความหมายเดิมของอัลกุรอาน นะวัตตบะอียะและผลติดตาม หมายถึงว่าความหมายเดิมแล้วก็ผลติดตามคำที่ต่อเนื่องสำนวนก่อนสำนวนหลังเขาว่าไว้อย่างเงี้ยนะมันมีประโยชน์ยังไงวะดะกออิกิอันนัซมิฮิและดะกออิคือการละเอียดอ่อนในเรื่องของการนัซมก็คือการจัด เรียงนะวัตตัรตีบี นัซมนัซกับตัรตีบใกล้เคียงกันนี่หมายถึงเรียงเอาอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้หลังเช่นอะไร บิสมิลลาห์อัลเราะห์มานอัลเราะฮีมอัลเราะฮีมไว้ก่อนอัลเราะห์มานต่างๆเหล่านี้ นะ ตอนนี้ ถ้าเราจะแปลอย่างอัลเราะห์มานผู้ทรงเมตตาอัลเราะฮีมผู้ทรงเมตตา นะอาจจะแปลตรงอย่างนั้นแต่นี้มันก็มีความหมายเกินไปกว่านั้นอัลเราะห์มานมีความหมาย เมตตาบนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะไรต่างๆนี้อันนี้มันมีความหมายกว้าง เมื่อความหมายกว้างแล้วเราจะไปบอกว่าแปลตัรญุมะ ฮารฟียะนี่มันก็เป็นไปไม่ได้ฟัตลันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ อะลาอันนะฮูลายูลาตูจัตนะลุกะตุนฟิดดุนยาไม่พบนะภาษาหนึ่งภาษาใดในดุนยานั้นตะฮมิลุมินคอซออิดที่จะไปเทียบ กับเอกลักษณ์เฉพาะ มาตะฮมิลูฮูซึ่งที่แบกหรือมีอยู่ในลุกออัลกุรอานหมายถึงตะฮมิฮามาลาแบกหมายถึงว่าอะไร ในเนื้อหาซึ่งที่มีอยู่ในอะไร ใน สำนวนหรือภาษาแต่ละภาษาเนี่ยนะ ไม่มีภาษาใดในอะไร ในโลกนี้ที่จะเอาไปเทียบหรือว่ามีความหมาย ลึกซึ้งเท่ากับภาษาอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานนี่เรียกว่าเป็นภาษาที่พระผู้เป็นเจ้า นะพระราชทานลงมา ทั้งหมดที่อ่านมาแล้วนี่ก็บอกให้เรารู้ได้ว่านะ <coughs> อันนี้เป็นอะไรเป็นมุอญิซาตหนึ่ง นะอันนี้เราก็บอกเราเคยคุยกันมาแล้วว่ามุอญิซาตของนบีต่างๆเหล่านั้นจะแบ่งออกไปสองหมวดหมวดที่หนึ่งก็คือ รูปธรรมที่คนที่อยู่ในยุคนั้น รู้เห็นนะเราไม่มีโอกาสได้เห็น ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือมุอญิซาตที่คอลิดะก็คือคนที่ เกิดทันนบีหรือไม่ทันก็แล้วแต่มีโอกาสได้พบได้เห็นนั่นคืออัลกุรอานเนี่ย นะหนึ่งจากนั้นก็คือกุรอานซึ่งที่ ไม่มีใครที่จะไปเลียนแบบนะในด้านนัดหมู่ก็คือเรียงคำ นะ เรียงเป็นคำเป็นสำนวนออกมาให้มีความหมาย จะได้ภาษาอาหรับโดยตรงหรือจะเอามาเป็นภาษาอื่นอันนี้ไม่มีทางนะ วะมินัลมะฮูมินอัสซาดะซาอิดนะอินดาอันนะฮวียีนและ ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เข้าใจได้จากซาอิด นะก็คือ ซาอิดก็คือผู้ที่อะไรหัวหน้านะเรียกว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเชิงของภาษาเนี่ยนะอันนะฮูลาตูยัต นะจะไม่พบมุฟรดาต มุฟรดาตานมุตซาวิยตานความหมายสองคำที่เท่ากันตะมามันโดยร้อยไอ้ตะมามันเนี่ยเรียกอะไรมิอาฟินมิอาคือตรงร้อยร้อยทั้งร้อยเลยฟีดาลาละติฮิมาในการบ่งชี้ของทั้งสองภาษาสองคำหมายถึงว่าอะไร <coughs> คำคำหนึ่ง ในภาษาไทย มุฟรอดก็คือคำคำหนึ่งกับในภาษาอังกฤษ หรือในภาษาอะไรก็แล้วแต่โดยที่มันมีความหมายตรงกันมิอาฟินมิอาก็คือร้อยทั้งร้อยเลยเนี่ยนะเขาบอกไม่มีนะมันอาจจะมีไป สำนวน คำคำหนึ่งลึกซึ้งกว่าไอ้คำนี้น้อยกว่าต่างๆเหล่านี้ นะ อย่างที่เช่นเราแปลว่าอะไรมหัดนะเราแปลว่าสินสอด นะเมื่อแปลว่าสินสอดปุ๊บมาดูสินสอดในด้านความหมายของภาษาไทยก็คืออะไรค่าน้ำนม มันก็ไปคนละเรื่องอีก เห็นไหมล่ะตอนนี้มหัดถ้าในหลักการหรือในภาษา ของภาษาอาหรับแล้วหมายถึงของขวัญ ที่อะไรฝ่ายเจ้าบ่าวเอาไปมอบให้กับฝ่ายเจ้าสาวนะตอนนี้ถ้าหากว่าในเชิงของภาษาไทยหรือในกฎหมายไทยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของอะไร ค่าน้ำนมที่แม่เลี้ยงมาเช่นเดียวกันคำว่านิกาเหมือนกัน จะมาเราว่าไปแต่งงานนะอย่างเงี้ยนะความหมาย แต่ละคำละคำนั้นก็คือที่เราพูดหรือที่เราแปลกันมานี่ก็คือพอที่จะเข้าใจว่าความหมายอันนี้มันมีความหมายอย่างนี้แต่ว่าจะถอดให้มัน ลึกซึ้งมาทั้งหมดเลยอันนี้มันไม่ได้เมื่อเป็นทีนี้มันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องศึกษาภาษา ไม่ว่าเราจะศึกษาภาษาอะไรก็แล้วแต่ นะเราก็จะต้องลงไปศึกษาในสำนวนของในความหมายของภาษานั้นคือหลักไวยากรณ์ อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะ ไม่ใช่ว่าเราไปอ่านไปดูแล้วแปลคำนี้แปลอย่างนี้แล้วก็อะไรอย่างนี้แล้วจบแค่ละอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ ไลซะบัยนาลุกตินวะอุครอและไม่มีระหว่างภาษาหนึ่งกับอีกภาษาอื่นนั้นบันฮัตตาฟีลุกตินวาฮิดะติฟิลลุกติอัลวาฮิดะติยิ่งไปกว่านั้นในภาษาเดียวกันเนี่ยนะมันก็มีความหมายที่ไม่เหมือนกันนะคำคำหนึ่งนี้ยาละซาคือกออาดาเนี่ยนะ เห็นไหมถ้าหากว่าไปนักลุกวีนักเรื่องอะไรภาษา ศาสตร์นี่เขาเรียกภาษาอะไรไอ้ นี่คณะอะไรก็เรียกคณะลูกคณะ อะไรเขาเรียกคณะอะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วภาษาไทยนะที่เขาอยู่ในหมวดของในเชิงของภาษาเนี่ยนะ อันนี้ไอ้ถ้าเราพูดกันธรรมดานะมันก็งั้นแหละแต่ว่าถ้าลงไปจริงๆแล้วเนี่ยนะอย่างสมมติว่าอย่างคำว่าอะไรบิเต นะ ศัพท์ทั่วไปแล้วก็แปลแตงโมฮัมมามอะไรพูดกันธรรมดาเข้าใจกันคือห้องน้ำแต่ถ้าเราลงไปดูในความหมายจริงๆแล้วโอ้ยมันอีกหลายความหมายมันอีกกว้างขวาง นะ พวกแตงอะไรต่ออะไรทั้งหมดนั้นอยู่ในหมวดตระกูลนะอย่างอุสฟูดถ้าเราแปลกันทั่วๆไปคือนกกระจอกความจริงมันไม่ใช่ นกกระจอกอย่างเดียวคือนกเล็กๆทั้งหมด ทุกประเภทกระจิบกระจาบอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในหมวดนั้นนก ตระกูล อุสฟูรนะ นั้นคำคำหนึ่งนั้นในภาษาอาหรับคงจะมีหลายคำนะที่เขาใช้ นะไอ้คำนั้นไปอย่างคำนี้ไปอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเพิ่มมีการถอดมีการตัดต่างๆเหล่านี้นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไปลงไปเรียนในเชิงของภาษานะไอเราก็จะรู้แหละโอ้ยตัวนี้มันไม่ใช่อย่างนี้นะทีนี้ถ้าเราไม่ได้เรียนนะเพียงแต่ไปดู ศัพท์ธรรมดาที่เขาแปลมาแล้วเราก็แปลอย่าละซาก็ก่อได้ก็คือนั่งก็คือนั่งก็แค่นั้นนะ วะลิซาลิเหตุนี้ฟัตตัรจุมะอัลฮารฟียะลิลกุรอานนั้นการแปลอัลกุรอานแปลเป็นอักษรที่อัลกะรีมเนี่ยกอยรมุมกินะอักลันเป็นไปไม่ได้เลยในแง่ของสติปัญญา วะลาตุซัมมาดังนั้นจึงไม่ชื่อว่าไอยะ ตัรจุมะตินกุรอานันนะวะลาตุซัมมา ดังนั้นจึงไม่ให้ชื่อว่าการแปลอันใดก็แล้วแต่ที่ออกมานั้นเป็นอัลกุรอาน เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็อันตรายนะในกรณีที่ เราเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ที่เราแปลออกมาแล้วเราก็บอกนี่อัลกุรอานว่างี้โดยการแปลเลยเนี่ยนะ ถ้าเอติกอดโดยตรงอย่างนั้นนะค่อนข้างจะเสี่ยง นะในเรื่องของการที่จะทำให้อะไรเสียศาสนาเพราะมันไม่ใช่กุรอานแปลว่าอ่านกุรอานขึ้นมา มันก็อะไร เพราะหลักการอีหม่านของเรานั้นคือต้องอะไรเอติกอดยาริมนะตรงกับความเป็นจริง นะการอีหม่านใดก็แล้วแต่อีหม่านอัลลอฮ์อีหม่านรอซูลอีหม่านกุรอานมีกี่อีหม่านมาลาอิกะฮ์อีหม่านนบีอะไรก็แล้วแต่ต้องตรงกับเรื่องจริงถึงจะเรียกว่าคนนั้นเป็นบุคคลที่มีอีหม่านที่ถูกต้องถ้าอีหม่านไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้ว ไอ้คนนั้นไม่เรียกว่าอีหม่านนั่นด้วยเหตุนี้ ในอิสลามจึง ไม่อนุญาตให้อะไร ทำเป็นรูปนะรูปนบีรูปมาลาอิกะฮ์อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้มันไม่ได้เพราะ เราไป บางที่เราจะเห็นบางบ้านสมัยก่อนๆจะมีไหมล่ะนบีอิบรอฮีมหนวดขาว อะไร จะเชือดลูกอิสมาเอลแล้วก็มียิบรีนบินมาลากแพะมาเนี่ยทีนี้ถ้าคนที่ <coughs> คนที่ไม่เข้าใจ เขาก็จะบอกว่านั่นคือนบีอิบรอฮีมแล้วไปเอติกอดว่านั่นนบีอิบรอฮีมแล้วนั่นใช่ว่านั่นไม่ใช่นบีอิบรอฮีมก็เอติกอดไม่ถูกต้อง นะการอีหม่านเขานั่นก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะนะอันนี้ก็เหมือนกันอัลกุรอานมันไม่ใช่กุรอานนะเราก็จะบอกว่าความหมายจากอัลกุรอานในซูเราะห์นั้นนะว่าไปว่าบางคนก็จะไปพูดเลยกุรอานว่าไว้ในซูเราะห์นั้นอย่างนั้นอย่างนี้งี้นะเช่นเดียวกันก็คือเขียน อะไรเขียนภาษาอาหรับเป็นภาษาอะไรภาษาไทยอย่างเงี้ย อัลฮัมดุนะเขียนเป็นอักษรเนี่ยอ่านไปแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรภาษาอาหรับนะ เวลาเมื่อเป็นเช่นนี้เวลาตัวตีดังนั้นจึงไม่ให้ฮุกมาฮูฮุกมันกุรอาน นะก็คือตัรญุมานั้นจึงไม่ได้สิทธิ์ฮุกมกุรอานกุรอานก็คือจะไปกระทบมันไม่ได้อ่านอักษรหนึ่งเท่าไรได้10ผลบุญนะ เมื่อไม่ใช่กุรอานสิทธิ์ ที่จะได้ฮุกมหมายถึงว่าสิทธิที่มีในอัลกุรอานนั้นก็ไม่ได้ในนั้นด้วยนะ เช่นก็เอาไปอ่านในละหมาด ได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้นะเอาภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทยเป็นอะไร <coughs> แล้วก็ ไปอ่านใน ละหมาดใช้ได้เพราะไม่ได้เพราะไม่ถือว่าเป็นกุรอาน นั้นเราจะเห็นว่า บางกลุ่มบางพวกอาจจะเข้าใจผิดเป็นว่าภาษาบางภาษานะเราเรียกภาษาอะไร ภาษามลายูภาษายาวีเนี่ยไอ้บางคนก็บอกเป็นภาษาอะไรภาษาอิสลาม นะถ้าไปพูดภาษาไทยไปพูดภาษาเสียงนะแต่คนที่ไม่พูดภาษามลายูนี่ถือว่าไม่ใช่มุสลิมอันนี้มันไม่ใช่ภาษาหนึ่งก็คือภาษาหนึ่งภาษาอิสลามจริงๆก็คือในกุรอานนั้นด้วยเหตุนี้ เราจะเอาภาษามลายูเวลาตักบีรเราบอกตัวหันยังภาษาได้เปล่าไม่ได้ มันไม่ใช่ภาษา อะไรอัลอิสลามเป็นภาษาที่มนุษย์เขาพูดกันแต่นี้ว่า มาลายูนั้นสังคมส่วนใหญ่ มุสลิมเขาใช้กันนะแต่ก็มีเยอะไปเจ๊กจีนเนี่ยเขาก็ใช้กันอย่างนั้นนะ มันก็เลยเรียกกันถ้าไอ้บงไอ้บังอะไรขึ้นมานี่แล้วก็เขาก็จะฮุกมเป็นนะ เป็นมุสลิมนะความจริงแล้วไอ้อินเดีย ไอ้ฮินดูก็ไอ้บังก็มีเยอะแยะไปแต่เขาใช้กันอย่างนั้นนะ เวลา อะไร ตะมิลูคออาสและไม่แบกนะหมายถึงว่าไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะของอัลกุรอานนะ คอวาซะฮูก็คือเพราะว่าในอัลกุรอานนี่มันมีคอวาสเฉพาะคือเอกลักษณ์เฉพาะ นะคอซออิสอัลกุรอานมันจะมีในหนังสือมีอะไรต่างๆแล้วนั้นอายะนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะ มีความหมาย ลึกลับในเรื่องนี้ถ้าอ่านอย่างนี้จะมีผลอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ที่เขาเอาไปใช้อะไรต่างๆเหล่านั้นมันไม่มีนะ นิดาด้วยเหตุนี้กอลันอุลามะ ดังนั้นอุลามะจึงไม่ได้กล่าวว่าลายายูรุลี ลายายูรุอัลอิกดามุอะลัยฮาชะรอันจึงไม่ อนุญาตให้ <coughs> นำมา ไอ้ตัรจุมาที่แปลมาแล้วเนี่ยในหลักการศาสนาลิมายะตะรัตตบะอะลัยฮามินมะฟาซิด อิกดามก็คือกิดัมก็คืออะไรเอามา อะไร เอามาไว้ข้างหน้า นะหมายถึงว่าไม่อนุญาตให้เอาคำอะไรอัตตรยุมาที่แปลเนี่ยเอามาไว้เป็นอะไร บทบัญญัติของศาสนา เอาไว้ก่อนนะเอาไว้เลยเอาภาษาเนาะที่ไม่ใช่ที่เราแปลมาแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าลิมายตรัตตบะอะลัยฮามันเป็นผลติดตามบนการที่เราเอาตัรยุมามาไว้เนี่ยลิมาฟาซิดนะทำให้เกิดความเสียหาย มินดาลิกมายาลีดังต่อไปนี้หมายถึงว่าถ้าเราเอาไอ้อะไรการที่แปลเนี่ยมาไว้ หรือว่าไว้ข้างหน้าเอากุรอานเอาภาษาอาหรับเนี่ยไว้ทิ้งไปเลย นะแล้วเอาเนี่ยมาวางเลยแล้วก็นี่แหละคือกุรอานยกขึ้นมาเลย เหมือนกับที่บางอะไรบางศาสนาเขามีไหมล่ะ เอาเป็นคัมภีร์ ที่แปลเป็นภาษาอื่นแล้วก็เอามาใช้เป็นนั่นเลยนะ อย่างนี้ไม่อนุญาตให้เหตุผลก็คืออะไร อิบฮามุนนะ <coughs> หนึ่งก็คือก่อให้เกิดความอิบฮามก็คือก่อให้เกิดความคลุมเครือว่าอันนันตรุยุมะตะสิ่งที่ได้ถอดความหรือได้แปลออกมานั้น ฮัลลัดมะฮัลละอัลกุรอานมันอยู่แทนที่อัลกุรอานหมายถึงว่าฮัลละมะฮัลละก็คืออะไรเท่ากับอัลกุรอานเลยฮัลละแทน ละลายเข้าไปอยู่ในอัลกุรอานหมายถึงว่าเท่ากับอัลกุรอานเลยหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่แปลนี่แหละมันก็คืออัลกุรอาน เรียมี คอซออีฮีทั้งหมดเอกลักษณ์ เฉพาะของอัลกุรอาน เมื่อเป็นเช่นนี้ฟยะตุรุกัลตะอับบุดาบิติลาวะตะฮีมันก็จะเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดเขาทิ้งการอ่านอัลกุรอาน นะฟยะตุกตะอับบุดนะก็คือการทำอิบาดะห์บิติลาวะตีบิติลาวันกุรอานหมายถึงว่าไอ้นี่แหละก็คือที่เราแปลนี่แหละก็คือกุรอานเมื่อเราบอกว่าไอ้สิ่งที่แปลเนี่ยนะมันมี <coughs> อะไรมีคุณสมบัติมีข้อซอเอสมีเอกลักษณ์มีอะไรก็แล้วแต่มีหุกมอะไรเนี่ยเท่ากับกุรอาน มีอาฟินมีอาคือร้อยทั้งร้อยเมื่อถ้าเราถือไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะประเด็นที่นำมาก็คือทำให้ก่อเกิดว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องมาอ่านอัลกุรอานละ นะอ่านอะไรสิ่งที่แปลนี่ก็ได้นะผลติดตามมาก็คือการทำอิบาดะห์ จากการอ่านอัลกุรอานนั้นก็ไม่มีผลติดตามต่อมาก็คืออะไร เรียนอัลกุรอานก็จะถูกอะไร ยกเลิกไปทีละน้อยทีละน้อย นะเพราะเรียนภาษาอาหรับเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันกว่า จะอ่านได้เนี่ยเด็กๆเนี่ยนะก็หลายปี นะสะกด ตัวแต่ละคำละคำตอนนี้ในเมื่อว่าเอ้ยเรามีคำแปลแล้วไอ้ไม่ต้องไปแปลอ่านแล้วอ่านกุรอานนะอ่านไอ้คำที่แปลนี่ก็แล้วกันเพราะมันก็เท่ากับอะไรอัลกุรอานนั่นแหละอันนี้มันก็จะนำไปสู่อย่างนั้น ใช่ไหมล่ะนั่นแหละเขาบอกว่าจึงไม่เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตให้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ถ้าใครแปลออกมาแล้วไปฮุกกลมอย่างนั้นนะไม่เรียกว่าอัลกุรอาน นะถ้าไปใครว่าไปถือว่ากุรอานมันไม่ใช่กุรอานก็เอียติกอด ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะเพราะหนึ่งจาก อะไรรุกลอีหมานนั่นก็คืออะไรศรัทธาต่ออะไรกุตุบีคัมภีร์ อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองนะฟัตุบาบิลอิคติลาฟนะเปิดประตู นะก่อให้เกิดการเปิดประตูว่าในเรื่องการขัดแย้งไบนันมุสลิมีนในระหว่างมุสลิมีนด้วยกันเฮาละ ฮาซันกิตาบในแวดวงอัลกุรอานกิตาบนี้อัลลซีอัมรุบิลยะติซอมบิฮีวะ นะซึ่งที่อัลกุรอานนั้นได้ใช้ให้มีการอิอติซอมก็คือให้ยึด อะไร อยู่ในสายเดียวกัน ไอ้ตัวนี้วัตเตาฮีดนะแต่ว่าในหนังสือเนี่ยมันเขียน ตะวะฮุด นะจริงๆไงว่าเราอาลัมตัวนี้ เขียนว่าตะวะฮุดอะไรฮิ นะที่สำนวนตะวะฮุดนี่ไม่เคยเจอนะว่าเตาฮีดนะอันนี้ต้องไปตรวจดูอีกทีหนึ่ง นะ ฟะอิอติซอมนะก็อิสมาก็คืออะไรเรียกว่าให้มีจุดยืนอยู่ในอะไร จุดอะไรนะหมวดเดียวกันตอนนี้ถ้าเราแปล ไอ้คนนี้แปลภาษาไทยคนนี้มาลายูคนนี้แปลอังกฤษนี่ไอ้คนนั้นยึดคัมภีร์ฉบับมาลายูไอ้คนนี้ถือคัมภีร์อัลกุรอานฉบับภาษาอังกฤษตอนนี้ก็วุ่นวายขึ้นมาอย่างที่เราเจอกัน ในคัมภีร์อะไรไบเบิลเนี่ยมาล่ะมีอิสฮาตั้งกี่ร้อยกี่พันเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะมีซิฟิตตักวีนมีอะไรต่ออะไรต่างๆลูกก็อะไรเยอะแยะไปนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละนั่นเรื่องอะไรเปิดโอกาสให้คนนั้นอะไร นะเรียงขึ้นมาใหม่คนนี้เรียงขึ้นมาคนว่าตกลงก็คือแต่ละคำนั้นมันไม่เหมือนกัน นะอันนี้ขนาดว่าเราถือกุรอานเล่มเดียวกันนี่ยังทะเลาะเบาะแว้งกันไอ้คนนั้นแปลอย่างนี้คนนี้แปลอย่างนี้แต่นี่ถ้าเอาแปลไปแล้วไอ้สาเหตุที่มันแตกแยกของเราพวกนี้ก็คือสาเหตุเนื่องจากการแปลจากอัลกุรอานนั่นแหละ นะซึ่งไอ้การแปลนั้นที่มันแตกแยกกันไปคนละอย่างนั้นก็คือเนื่องจากอะไร ฐาน ของแต่ละบุคคล นะมีความรู้ ความอะไร ในเรื่องของวิชาการต่างๆเหล่านี้มากน้อยขนาดไหนและก็การอิคลาสในเรื่องของการแปลอะกีดะห์ที่ถูกต้องหรือเปล่านะแล้วแปลออกมาเพื่อจะดึงเอาไปเล่นกันเอาเป็นอาวุธไปตีคนนู้นตีคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เลยนำมาสู่อย่างนั้น นะ อิกุลอุมมะตินนะเพราะว่าประชากรทุกกลุ่มทุกหมวดเนี่ยนะ <coughs> ซา ตักตะฟีบิลลุกะติลฮุรฟียะจะเป็นสิ่งที่พอเพียงบิตตัรยุมะ ฮารฟียะโดยการ แปลอักษรอัลกุรอานไบนะอัลลตีไบนะยะไดฮาซึ่งที่อยู่ที่ ครอบครองหรือที่มือของเขาหมายถึงว่าถ้าเราอนุญาตให้แปลแล้วเนี่ยนะถือว่าไอ้คาไอ้อะไรนะ ฉบับที่แปลนี่นั่นคือกุรอานนะเร็วกุรอานไม่อาฟินไม่อาคือร้อยทั้งร้อยเลยแล้วเนี่ยนะแต่ละคนก็ยักตะฟีก็คือบอกว่าฉันกุรอานฉันถือฉันใช้กุรอานฉบับ ที่นะฉันแปลนี่แหละเอาอย่างนี้แหละนะภาษาของฉันอย่างนี้แหละไอ้คนหนึ่งแปลของฉันไอ้อย่างนี้เราก็เจอกันในอย่างประเทศไทยที่แปลกันมาตั้งหลายคนไอ้คนนั้นเอาฉบับ ของคนนั้นแปลคนนี้เอาฉบับคนนี้แปลไอ้คนนั้นเอาฉบับคนนั้นแปลตกลงก็เลยแต่ละเล่มละเล่มไปดูส่วนใหญ่ก็ ไม่เคยเหมือนกันหรอกไปคนละเรื่องคนละราว ทีนี้ถ้ายิ่งก็คนละอะไร คนละภาษาด้วยนะไอ้ภาษามาลายูเขาก็เอาฉบับมาลายูของเขากุรอานฉบับมาลายูไอ้คนนี้ฉบับไทยฉบับอังกฤษนั้นพม่าอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้มันก็วุ่นวายไป และอีกอย่างหนึ่งก็มันก็จะหลุดจากความหมายเดิมนะ เพราะว่าไอ้อะไร <coughs> ภาษาเนี่ยนะจากภาษาอาหรับเดิมของมันเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยถ่ายออกมานี่มันก็จะส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้ร้อยนะอย่างเราจะเจอ เยอะไปนะอย่างอะไรจอร์แดนเนี่ยเขาเรียกอะไรอัลมัมละกะอัลอุรดุนีอัลฮาชิมียะ เมื่อฮาชิมีปุ๊บ อะไรแปลเป็น เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮัช ชัมมาลงเป็นภาษาไทยเป็นฮัชชัมตกลงไม่รู้เลยไปคนละเรื่องคนละราวไปแล้วอัลฮาชิมี ใช่ไหมล่ะเยอะแยะไปที่สะกดออกมาโดยจากตัวของเขาอย่างหนึ่งแล้วก็ตัว ออกมาอย่างอะไรคำว่าซอและเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เวลาเราพูดเนี่ยซอซอซอโซออ่างแต่เวลาเขียนเนี่ย S แล้วก็อะไร A หรือ R A หรือ E เมื่อเป็นซาไปซาเล่ไป ใช่ไหมเพราะนี้ พอมาเขียนเป็นภาษาไทยก็นบีซาเล่เอาตอนนี้ใครอะ โจเซฟอย่างเงี้ยนะใช่ไหมมันนั่นแหละมันก็ไปคนละเรื่องคนละราว นะอะไรไอ้คนนึงบอกเอ้ยคุณนบียูซุฟไอ้คนไม่ใช่อันนี้มีนบีโจเซฟเอาสิอันนี้มันก็จะมีปัญหา นะเยอะแยะไปพวกนี้นะ ว่าอันนะฮะ อัลฟาบิลกอรดิลมักซูดมินไกริฮาแน่นอนก็อันนะฮะก็คือ ตัรจุมะฮารฟียะที่มืออยู่ในมือเขานั้นถือว่าพอเพียงด้วยกับเจตนารมณ์เป้าหมายมินไกริฮาโดยที่ไม่ต้องไปเอาฉบับอันอื่นแล้ว นะด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่พวกเรานักเรียนเนี่ยนะที่ต้องมาเรียนภาษาอาหรับเนี่ย ใช่ไหมหลายๆคนบอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ ภาษาไทยก็เขาก็แปลกันเยอะแยะไปแล้วก็แปลแล้วก็อ่านอะไร อ่านไอ้ที่เขาแปลก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเอาแค่นั้นตอนนี้ถ้าจะเอาความลึกซึ้งความใจจริงๆก็ต้องมาดูในภาษาอาหรับนะแล้วเราก็จะเข้าใจในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้นะวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ซุมมะกอละ อิคลาดุนะอัลอิคลาคือก็ทำให้การบกพร่อง การไหน ท่องจำอัลกุรอานนะหมายถึงว่าอะไร จากเดิมที่เน้นในการที่จะให้มีท่องมีจำอัลกุรอานขึ้นมาตอนนี้เมื่ออะไรเมื่อมีกุรอานฉบับที่ไม่ใช่ภาษาอาหรับแล้วก็ตกลงว่าไม่ต้องท่องแต่งแล้วนะเมื่อไม่ต้องท่องก็การผลนำผลมาสู่ก็คือการเรียนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออะไรโรงเรียนที่เปิดตะฟีดอัลกุรอานตกลงยกเลิกกันไปได้ถ้าเอาว่านะถ้าว่าแปลได้อย่างนี้วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา